ใครที่มีท่อ PVC เก่าๆอย่าทิ้งนะครับเนี่ยเก็บไว้นะครับเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทำปลอกมีดพกพานะครับทำจากท่อ PVC นะครับเนี่ยขั้นแรกเราก็ต้องวัดขนาดความยาวก่อนแล้วก็ตัดนะครับเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาไปลนไฟนะครับ ใช้เครื่องเป่าลมร้อนก็ได้นะครับเนี่ยลนลนลนแล้วก็ทุบนะครับ แล้วก็จุ่มน้ำนะครับเนี่ยทุบทุบลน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 ทุบทุบแบบนี้นะครับเนี่ยให้มันได้ความแบนนะครับ ทุบจนมันแบนนะครับ แล้วก็เอาไปจุ่มน้ำนะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย พอมันแบนแล้วนะครับเนี่ยเราก็เอามีดไปทาบนะครับเนี่ยวัดขนาดแล้วก็ใช้ปากกาเมจิกนะครับเนี่ยในการ วัดตามขนาดนะครับเนี่ย แล้วก็เราใช้เครื่องเจียนะครับเนี่ยในการตัดตามรอยนะครับ ตามรอยที่เราได้มาร์กไว้นะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ทำง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีประโยชน์นะครับ พวกท่อ PVC เนี่ย ท่อ PVC เก่าๆนะครับเนี่ยที่เหลือจากการใช้งานเนี่ยอย่าทิ้งนะครับเนี่ยเก็บไว้นะครับ มันใช้ประโยชน์ได้นะครับเนี่ยตัดเสร็จแล้วนะครับเนี่ยก็เอามาลนไฟต่อนะครับเพื่อนๆเนี่ยให้ได้ตามขนาดนะครับ ให้ได้ตามขนาดของมีดนะครับเนี่ยลนๆก็ทุบทุบทุบลนๆนะครับเนี่ยจนได้ความแบนจนได้ตามขนาดของมีดนะครับเนี่ยลองใส่ดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยสวยแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลนๆนะครับเนี่ยแล้วก็ทุบๆนะครับบีบๆได้เลยนะครับเพื่อนๆเอาไปจุ่มน้ำให้มัน หายร้อนนะครับเนี่ยใช้เท้าเหยียบก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยให้มันได้ตามขนาดนะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ใช้ไฟลนนะครับเนี่ยตาม กรอบตามรอบๆนะครับเนี่ยให้มันชิดแนบสนิทกันนะครับเนี่ย ทั้งสองด้านเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ทำง่ายๆนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเนี่ยในการลนไฟนะครับเนี่ย มีประโยชน์นะครับพวกท่อ PVC ต่างๆเนี่ยเก็บไว้นะครับ ใครที่มี เนี่ยอย่าทิ้งนะครับนี่มันมีประโยชน์ใช้งานได้หลากหลายนะครับผมบอกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้ผมจะทำที่แขวนด้วยนะครับเนี่ยแขวนกับเข็มขัดได้นะครับ หรือว่าแขวนกับเชือกได้นะครับ ในการที่เราร้อยเอวนะครับ ในการพกพานี่ง่ายสะดวกเลยนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลนไฟแล้วก็จุ่มน้ำแล้วก็ทุบแล้วก็บีบนะครับเนี่ยให้มันแนบสนิทกันทั้งสองฝั่งนะครับเนี่ยแล้วก็เรามาทำที่แขวนนะครับเนี่ย ลนไฟนะครับแล้วก็พับนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็มาแต่งหน่อยนะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับเนี่ย แต่งส่วนที่มันเกินออกนะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับเนี่ยผมใช้เป็นเนี่ยใบขัดกระดาษทรายซ้อนนะครับ ในการแต่งนะครับเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยสวยงามผมบอกเลยนะครับเนี่ยเราไม่ต้องซื้ออีกนะครับเนี่ยทำง่ายๆเลยนะครับ ใครที่มีพวก PVC เก่าๆเนี่ยเอามาทำได้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ สวยงามผมบอกเลยนะครับเนี่ยมีที่แขวนพกพาสะดวกเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยใครที่ยังไม่มีปลอกมีดนะครับเนี่ยลองไปทำดูนะครับเนี่ยทำจากท่อ PVC